ลูกมึงไม่ดิวการ์ดทองอะตอนนี้กูเซ็นสัญญายาวกับน้องเปตองไปแล้ว เตะบอลหนึ่งทีลีหนึ่งแบนนะมึงคิดดูมึงคิดว่ากูจะอยู่ทีมไหนไอ้เหี้ย โอ้
เอาแล้วเนี่ยต้นอ้อไอ้เพื่อนรักสีชมพู
ครับ
กอสิริพงษ์ฟาร์มสีน้ำเงิน
ครับ
โอ้โหเนี่ยต้นอ้อเพื่อนรักเนี่ยพาตัดทีมเอาสุโขทัยมาครึ่งหนึ่ง
ครับเรามาดูครับ
เสีย เอาเสียบอกอ่ะไม่ใช่นี่ว่าใช่ปะไอ้เบอร์11ไม่ใช่ใช่ปะใช่เสียบอกไก่กงไก่ล่า
ใช่ดิ เออ
ไอ้เหี้ยไก่ตัวไหนแพงสุดวะ
ไอหมอกกับน้าทอมน่ะ
แล้วไอ้ดีคนนึงเนี่ยเบอร์9ไอ้ดีเจ้าเดีย
สวัสดีครับ
นะครับ
นี่ท่านเจ้าหมอกครับผู้ชายธรรมดาธรรมดาที่เจ้าชู้ชิบหายครับนี่ครับผู้เล่นทีมเอ็ดครับของทีมงานครับต้นอ้อพลลักษ์ครับ
แล้วก็กอสีพงษ์นี่เตะถูกสนามตัวด้วยนะ
ครับ
เตะสนามที่ผู้จัดการทีมตัวเองเนี่ยตีเส้น โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยตัวนี้มานี่จริงๆเนี่ย <laughs> ตัวปวดเลยไม่ค่อยได้ไปไม่ค่อยได้ไปนะไม่ค่อยรับปากครับแต่ไม่ค่อยได้ไปครับ นี่ครับครับไปดูครับในคู่ที่2ครับในสนามที่1ครับระหว่างครับชุดสีแดงครับ Dragonfly ครับ เอ็กซ์ช่างเคกับ Dragonfly กับชุดสีน้ำเงินครับกำนันตัวเอ็กแหลมซ่านครับทีม A ฮะ
ทีมเออา
ในครึ่งแรกครับ12นาทีครับ2ครึ่งครับเสมอด้วยจุดโทษทันทีครับดูลูกคนละคิกจังหวะนี้ครับนี่ครับออกเอกมลครับ
เดี๋ยวดูว่าติดทางของเนี่ยโอ้ภูวงฮะเรียบร้อย 1-0 นะ
โอ้ แล้วตอนนี้ครับภูวงแสงชังครับกลับมานี่ครับคู่หูนรกแตกกลับมานี่ครับประสานงานกันซัดไปแล้วครับ1ตุ่งครับของนักช่างเค
เบอร์ไหนยิงคะเนี่ย เบอร์ไหน 23 ดูในกล้องสะท้อนไม่เห็น
เอ็ก Dragonfly ครับ
สายนี้มีใหญ่ FC ในสายฮะ
อีกหนึ่งทีมครับที่อยู่ในสายครับใครแพ้ใครชนะก่อนนี่ครับโอกาสเข้ารอบในสูงเลยทีเดียวนะฮะเพราะเราจะเอาทีมแพ้ไปเตะก่อนแล้วถ้าแพ้2นัดก็อาราธนานั่งดูบอลซื้อเบียร์แดกกันให้สบายใจ
ครับ
นะครับ
โอ้ แล้วทางด้านของกำนันตัววันนี้ฮะมี4อฮะ อ A อ A อ I และก็อโอฮะ
นี่ครับแล้วก็มีออะอีกคน
ออะออั
ไออะเอาไออัดอยู่ในอัดประตูไออะอยู่ตรงกลาง
ฮะ
โอ้เยอะ ครับก็จะมาเดินกันต่อครับบอลทางซ้ายครับของนักทีมงานครับช่างเคเอ็ก Dragonfly ครับขยับมาที่แค่เทนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายครับบัญชนะรัตนา
ขยับไปที่ทางของเนี่ยณัฐพลพันศิริมาที่ทางของเนี่ยเอกมลแก้วสุริยะยกยาวๆไปถึงภูวงบอลหลุดออกหลังฮะ นาเลเส้นประตูทางของ กำลังตัวเอกแหลมซ่านทีมเอ
โอ้ก็ดูครับลูกตั้งเล่นครับเด็กเก็บบอลไปไหนหมดวะ ครั้งนี้ยังอยู่เนี่ยไอ้หนูมึงเข้าร่มมาไอ้สัตว์ป่วย
มีเสื้อ มีน้องเสื้อ
ไอ้เหี้ยค่าจ้างวันละ50 บาทมึงก็เดินตากแดดซะเยอะเลย เขาบอกมึงไม่ต้องกูจ้างวันละ50 บาทเนี่ย ไม่ได้บอกใช่ไหม กูดิวไว้ตอนแรกก็200แต่หัวคิวไงกูหางานให้กูเอามา150มึงเอาไป50 บาท
วิ่งตาตั้งอ่ะ
ไอ้จัด
ดีนะไม่ใช่ดูนะไม่ใช่หนองบัวยางก็ได้โดดสระด้วย
มัน ไอ้นี่ไม่เท่าไรหรอกไอ้สัตว์กูดูนะถ้าถึงพ่อถึงแม่มันแน่ถ้ากูให้มัน50 บาท ชิบหายแล้วก็ดูเกมกันต่อครับในสนามที่1ครับเป็นในด้านครับชุดสีแดงๆอย่างคณะช่างเคครับเอ็กซ์จากกันไปครับนำไปก่อนครับ1 ประตูครับ ดูนี่ครับจอมเก่าครับผู้เล่นหมายเลข40ครับวันชนะรัชนะครับนี่ครับมาที่ปีเตอร์เจมส์ครับณถาครับนี่ครับชาตการครับขยับขึ้นเกมมาทางซ้ายครับไปไม่ดีครับตีกลับมาตั้งกันใหม่ครับเซนเตอร์แบ็กสุดท้ายครับยกหนีมาครับตรงกลางครับ นี่ครับภูวงแสงช่างครับณัฐพลพันธ์สิริไหลมาแล้วพับ
หลุด
ออกหลังไปครับ
ตั้งเลย10ตัว โอ้โหแล้วเนี่ยทางด้านของ เติ้ล ต้อย เต้นนะ ดูว่าบอลนั่นเลยดูที่มาของกำนันตัวเอ็กแหลมซ่านทีมเอจะนัดนะผู้สามตัว ยกยาวๆมาจังหวะนี้หลุดไปถึงผู้สามตัวหน้าของเจ้าเคช่างโบเอ็กดากอนไฟอ่ะ
ดูครับขยับขึ้นเกมมาต่อครับบอลริมเส้นฝั่งขวาครับไหลกลับมาที่กับเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายครับวันชนะ ออกมาทางขวาครับค่อยๆขยับขยื่นขึ้นมาครับนี่สกอร์นำไปแล้วครับ1 ประตูครับไม่เร่งไม่รีบครับเซตมาตรงนี้ครับพลิกมาไหลมาทางซ้ายครับเอกมลยัดมากันติดเจ้าไอ้ครับหลุดออกข้างไปครับ
บอลทุ่มมา
บ่นอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ย เหี้ย ยามนยาเบาหวานให้กินได้ไงสุดเบาหวานขึ้น
น้ำตาลอยู่ไหนน้ำตาลอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยแดกก็ตายไปได้แต่ชัก เออ มึงอย่าให้ตัวลงไปนะกูบอกกันไอ้สัตว์วิ่งเอาไม่อยู่นะ
เดี๋ยวมาดูว่า บอลหน้าของ ชาเคชังโบณัฐพลปัสสิริฮะ ขยับมาที่หน้าของวันชนะอรัตนา
ดูครับยกยาวๆมาทางขวาและทางวันนี้ไม่ดีครับบอลหลุดออกหลังมันต้องเล่นครับ ตอนนั้นตัวเองแหลมซ่านครับสกอร์ตามหลังอยู่แค่ลูกเดียวครับเวลายังมีครับ
ไอ้ข้างหลังถ้ามึงไม่อยากให้บอลไปหามึงก็ลูดตะข่ายมาปิดมุมตรงนั้นนะ
ตะข่ายนะมันปิดได้
มันลูดปิดได้
มันลูดได้ แล้วเดี๋ยวเย็นๆนะจะมีแขกได้รับเชิญประมาณ 4-5 ตัวนะครับไอสัตว์หมา
มันล่อตะข่ายแหละ
รอตะข่ายเฮียแล้ววิ่งกัดลูกบอลนะดิ วานวิ่งไล่กัดลูกบอลไปไหนแล้วเนี่ยพี่หนึ่งเกลียวไม่ให้มันด้วยนะเดี๋ยวมันออกมาได้มีบอลเล่น
ดู อยู่ในป่า
บอล
เห็นอยู่ในป่า
ไอ้ลูกสีดำๆมันวิ่งไล่งับอยู่วานนี้ ครับดูกันต่อครับบอลทางขวาของนักขับเคครับฝากมาเลยครับของหน้าตัวเป้าชื่อเรียงเสียงอะไรไม่รู้ครับมาใหม่ๆครับหน้าใสๆมาก็ตรงนี้ครับบอลก่อนนี่ครับพนันตัว เดินมาแล้วพลิกเอกพลยัด อยู่ที่เจ้าเอครับนี่ครับไอ้กันยาวครับตรงกลางครับแทงมาแล้วก็ยังไม่ผ่านครับเติ้ล พลิกมาไปต่อแล้วดูเอครับยาวชิบหายครับจับไม่เข้าเรื่องแล้วมาตรงนี้ครับตนัดครับลมตัวเขาสกัดมานี่ครับภูวงนี่ครับเอกมลครับ ปากมาต่อครับวัฒนะไหลเข้ามาตรงกลางครับภูวงแสงช่างครับเอกมลแก้วสุริยะลามครับตีบอลทางซ้ายครับเติ้ลธีรพัฒน์แต่ดาบมาตรงนี้ครับลึกมาถึงตัวเองของนักกำนตอครับกันนันตัวครับ
ดูขยับมาลึกไปถึงเซนเตอร์แบ็กคนไทยอย่างทางด้านของเนี่ยวัฒนะขยับมาเติ้ลธีรวัฒน์เข้าซ้ายค่อยๆปิดขยับกลับมาใหม่ที่มาของช่างเคช่างโบจากไฟเติ้ลย้อนกลับมาเซตบอลกันใหม่ผู้รักษาประตูที่มาของช่างเคช่างโบ
ครับดูผู้รักษาประตูครับลูกรักไม่อยู่ครับลูกรักไปเฉิดฉายอยู่ที่นั่นครับลูกรักของพนกครับ
น้องแป๊ะเตะเป็นคู่แรกด้วยวันนี้
เสียใจเอาตรงนะไอ้ไปออกจากทีมไปเลยนุกร้องให้น้ำตาหยดเดียว
ไม่ใช่เสียใจนะ
ไม่ใช่เสียใจที่ออกไปหรอกไอ้ชูหุ้ยใครมาเอามันออกมาจากทีมกูได้วะเนี่ยไอ้เหี้ยแดกข้าวก็เปลืองแดกเบียร์ก็เปลืองเปลืองไอ้อย่างคบุรีไอ้จะเปลืองที่ผาย
ฮะ ล่าสุดเมื่อวานไอ้บูมให้ซื้อเสื้อคนละตัวไอ้แป๊ะแม่งถือแม่งสองตัวไอ้ชิบหาย
ไอ้แป๊ะมันจะต้องได้เปรียบกับเขากว่าหนึ่งอย่างหรือจะไปทีมไหนก็แล้วแต่มันต้องได้เปรียบเขาหนึ่งอย่างนะสำหรับเจะแป๊ะ
เอ๊ะพี่เหยินบอล VIP เขามีเตะหรือ
ไหนอ่ะ
เห็นสอทอแต่งตัวอยู่
เฮ้ยสัตว์ มันเตะไปแล้วมึงยังนะทีมชนะมึงยังไม่จ่ายค่าสมัครกูอีกนะเดี๋ยวนะ
แพ้
แพ้ยังไม่จ่ายค่าสมัครกูอีกเดี๋ยว ไอ้พวกเข้าให้ทวงบ่อยๆ
เอ้ยสอทอครับ ไอ้ค่าไอ้นั่นนะครับไอ้ที่ประกาศที่บางกระทุ่มนะครับคอนเสิร์ตฮะ อย่างนะ
กูจะพี่นาฏบอกให้กูไปรับที่ร้านไอ้สัส คอนเสิร์ตอะไรนะ
พงเทพกระโดดชำนาญป่ะ
ไม่ใช่
ใช่
พงเทพเหรอ ใช่ไหม
ใช่
โอเคถ้าไม่ได้ค่าประกาศยังไงก็บอกพี่นาฏเอาไว้ให้กูโต๊ะนึงกูจะไปดูน้ำหมูหน่อย <laughs> ก็จะมาต่อครับบอลวันนี้ครับจับมาเอกมลแล้วตูอยู่ที่ครับบอลชนะ ขยับมานี่ครับเดวิดเจมส์ แล้วขยับฝากมาตรงกลางครับคู่นี้ครับภูวงครับเจ้าเอครับยกยาวๆครับบอลโด่งๆครับดูปฏิยุทธ์ครับจะทันหรือเปล่าครับจับมาโอ้โหนี่ครับสนามมันลื่นครับ หลุดออกหลังไปครับลูกตั้งเล่นจากเส้นกับประตูด้านช่างเคครับเอ็กซ์ Dragonfly ครับ
อ๋อคู่แรกสทบาสกับกำนันตัวบี ใบเหลืองฝั่งละใบนะครับ
ไอ้สัส 2,100 บาทไทย กนตด้วย
ผู้ตัดสินเดินมากันซิเมื่อกี้ครับ
แล้วก็เวลาเป่าเสร็จเนี่ยเดินมาบอกด้วย ผู้ตัดสินเนี่ยค่าใบเหลืองเนี่ยค่าข้าวพวกแกตอนกลางวันนี่แหละฉันจะบอกให้ ในค่าสมัครจะไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะ ดูครับบอลทางซ้ายครับเติ้ลเห็นไหมครับ โอเคขอบคุณมาก thank you thank you แล้วขยับไปกันต่อครับบอลจังหวะนี้ครับช่างเคครับเอ็กซ์ Dragonfly ครับนี่ครับภูวงครับ เปิดมาตรงกลางวันชนะครับทะแยงมาที่คัตเต้นครับณัฐพลพันศิริครับ ยัดมาแล้วยังติดกันไอ ขยับมากักกันนี่ครับอยู่ที่นี่ครับจะเต้นณัฐพลครับ มาครับเดวิดเจนครับ โอ้สามประตูครับของนี่ครับ ธนาคารซิตี้ครับยกเข้ามาครับภูวงไหลมาทางขวาครับออกเอกมลชัยขวา
หลุด
หลักกระตังยังไม่ดีครับหลุดออกหลังไปฮะ
โอ้บอลทะเลใช่ไหมดูวะ
ไอ อะไรนะ ไอ้นุกถ้าเป็นกูไล่กลับมันเนี่ย เอาตรงกูไม่เอานะกูไล่กลับเลย โอ้ไอ้เหี้ยกูจำได้ที่รายการคิริมาศได้ที่ไหนวะ ที่บอกรอแป๊บนึงบอกพี่นุกด้วยเดี๋ยวผมไปสัตว์บอลทิ้งเลยไอ้เหี้ยนุกไอ้เม็กยังไม่โผล่เลย อะ โอ้ ไอ้ดอกเป็นอะไรพูดมากอยู่ไอ้สัตว์กูขออนุญาตตรวจฉี่ด้วยไอ้สัตว์อาการสวยไว้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยออกจากบ้านมาเนี่ยก่อนเนี่ยใครชวนไอ้ดอกมาเตะบอลเนี่ยอย่างแรกที่มันจะถามเลย ไม่ได้ถามทางนะ
ถามอะไร
ถามว่าทางที่ผ่านมีด่านหรือเปล่าไอ้เหี้ย โอ้ ครับดูครับในสนามที่หนึ่งครับกับสกอร์ครับยังเป็นทางด้านทางเคครับนำอยู่กับ1 ตุงครับน่าจะเป็นช่วงท้ายเกมครึ่งวันแรกครับ12 นาทีแล้วดูบอลตรงนี้ทางซ้ายไหลขยับกลับมาใหม่ครับยังเซตบอลกันอยู่ครับพยายามเจาะอยู่ครับขอนั่งครับกำนันตัวเอ็กกับทางด้านครับแหลมสั้นทีมเอฮะ
ดูว่าบอลทางด้านของเจ้าเคขยับมาที่ทางของเอกบลทางด้านของภูวงแสงช่างฮะ ขยับมาแล้วก็สู่เส้นจะยัดแล้วย้อนติดทางของเจ้าเอดูบอลทางของเจ้าเอมาที่ทางของเจ้าเอแทงมาไปถึงทางของเจ้าโอ๊ตมาแล้วโอ๊ตโอ๊ตเอโอ๊ตโอ๊ตเอโอ๊ตเอแล้วดูขยับมาโอ๊ตใส่ขวาโยกมาที่ทางของตาปฏิยุทธ์แล้วก็เรียบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยซ้ายคำเยี่ยวยิงเข้ามาได้ไงวะเนี่ย
เสมอ
โอ้ ปฏิยุทธ์อาหวังครับใส่ซ้ายไงใส่ซ้ายโมตัวเข้าเฉยครับชิบหายแล้วสกอร์กลับมาเสมอกันแล้วครับ1-1
ค่ะ
เอาละครับนี่ครับ บอสนุกครับตอนแรกครับนั่งอยู่ที่เก้าอี้ครับไอสัตว์ฤทธิ์ที่ดวงกำเริบครับลุกยืนแล้วครับ
โอ้เอา
อยู่ไม่ได้แล้ว
ละ
โอ้เอาครับมาดูครับก่อนหมดครึ่งเวลาแรกครับดูคู่นี้ครับจะจบยังไงครับบอลทางซ้ายก็เติ้ลครับธีรพัฒน์ครับ
แล้วสนามสองผู้รักษาประตูเจ็บอะที่มาของต้นอ้อน่าจะโดนไปเต็มโปกฮะเต็มโปกเต็มโปกนะตรงนี้ฮะ ดูสนามนี้สนามหนึ่งนี้เสมอกันอยู่1-1ฮะถ้าเขตจะโบยทางฝ่ายแล้วจะเป็นบอลสวนกลับที่มาของกำลังตัวเองแหลมซ่านมาดูไอ้โอ๊ตบีเอแลบแล้วมีตะมาโอ๊ตไปเลยไม่ได้แล้วก็ค่อยพลิกโดนจิ้มชนะของนี่เอกบลแล้วขยับมาที่ทางของเจ้าไอแล้วไอลงขวาติดบล็อกข้างล่างของเจ้าเติ้ลนะ
ครับดูบอลเข้าสนามที่2ครับนักกีฬาในสนามที่2ก็ดูบอลกันด้วยนะถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเกมก็อย่าไปหยุดเล่นครับใช่ครับล้อหลุดครับเข้าอู่ครับบอกพ่อเอารถไปเข้าอู่ครับรถจิ๊บล้อหลุดไปเลยไวๆเลย ครับบอลทางขวาครับมาที่เจ้าไอของกกตครับกำลังตัวเอ็กซ์กันได้เหลี่ยมซ่านครับไหลมาที่เติ้ลธีรพัฒน์ขยับกันไปกันต่อครับวันชนะรัตนะครับ
ค่อยๆขยับมาใหม่นะของเนี่ยภูวงเดี๋ยวนัดสองแตกจะคว้าไม่ได้ที่มาของกับตัวบายเลซ่าแล้วก็
หมดเวลาครับครึ่งวันแรกครับพักสักครู่ครับกินน้ำกินท่ากลับมาว่ากันใหม่
หมด เสมอ
พลาในรถก็มีพลากับกะโหลกควายมึงเลือกกินเอามึงจะกินอะไรถ้ากินกะโหลกควายสบายทีเดียวเลย ไปเปิดดูหน้าหลังรถนะไป เราก็ดูเกมกันนะครับครึ่งเวลาหลังครับช่างเคกับเอ็กกับทางด้านกระดาคอนไฟครับกับทางด้านกำนันตัวเอ็กแหลมซ่านทีมเอครับสกอร์ครับเป็นทางด้านนี้ครับ โอ้เสมออยู่นี่หว่า 1-1 ครับ แล้วมาเลยครับแต่ต้นครับอลิศักดิ์ครับลงมาแล้วครับครึ่งเวลาหลังครับ ดูครับบอลทางขวาครับโค้ชนี่ครับ
ดู
มาที่ผู้เล่นหมายเลข 9ยัดมาก็ยังเป็นบอลของช่างเคครับขยับไปกันต่อบอลริมเส้นฝั่งขวายัดมาตรงนี้ไอ้กันยาวไปแล้วแพ้ ลักตรงนี้มาไม่ดีครับต้นครับ อดิศักดิ์เราดูจะไอตัดไปได้แล้วหลุดมาทางขวาครับหลุดมา 2-1 3-1 แล้วใส่ขวาเรียบ
เรียบ
ไม่ได้ครับตรงนี้ครับหลุดออกหลังไปครับ
เป็นบอลตะเลเส้นประตูที่มาของช่างเคช่างบอยจากไฟอ่ะช่วงเวลาแรกกันเสมอก็อยู่ฮะ1-1
ไอสัตว์ล่าสุดรถจิ๊บพวงมาลัยหลุดไปแกไอเฮียเมื่อเช้าเมื่อกี้ล้อหลุดตอนนี้พวงมาลัยหลุดอีกแล้ว <laughs> ซ่อมได้ไหมโอเคคนเก่งอะรถพังนะซ่อมได้อีกหน่อยก็เปิดอู่เปิดอู่แล้วเปิดอู่ข้าง
เปิดอู่ได้
นั่นแหละร้านขายข้าวแหละ ครับดูเกมกันต่อครับบอลทางขวาครับเอกมลครับ ไหลมาแล้วยันแล้วก็โอ้ย หลุดออกไปได้ยังไงครับ โอ้นี่ครับกลางจอครับกดไม่ลงครับหลุดออกหลังไปกับผู้เล่นหมายเลข 9ของทีมงานครับนี่ครับช่างเคเอ็กกับท่านครับจากก้อนไฟครับ
สนาม2นี่เสมอกันนะคู่ต่อไปจากสุเทพธันวูกับร่างของคัลเทคเอ็กวันโมบาย
ครับเตรียมความพร้อมไว้เลยนะ
ฮะ
แล้วก็ล่าสุดนี่นะบอสนุกเนี่ย
ครับ
ทักส่วนตัวมาเลยไอดีส่วนตัวมาเลยบอกพี่ผมตัดชุดใหม่เลยครับยังไม่กล้าลงโพสต์เลยบอกทำไมอะเพราะครัวยอดสั่งเยอะ
ครับ
ไม่ได้สั่งตัดนะไอสัตว์สั่งขอ
อ๋อ
โพสต์ไว้ได้กูก็เลยอยากช่วยไงเดี๋ยวโปรโมทให้เดี๋ยวโพสต์โปรโมทให้แล้วก็ลงเลขบัญชีไว้
เดี๋ยวอีกคนหนึ่งนะของ Dragonfly ที่ยังไม่แต่งตัว
ใครวะ
ไอ้ขาบ้านเนี่ย
โอ้โห นี่ครับไอ้กิวพอๆกันเลยไอ้สัตว์และตัวไม่ต่างกันด้วยนะสองคนไอ้เหี้ยตัวไม่อยู่คืบหนึ่ง ไอ้เหี้ยมาช้าซะด้วย เอาครับ
บอลทุ่มอะกำลังตัวแหลมซ่านะ สีเอาไว้บ้านเอาไว้ทาบ้านอะไรไม่ต้องมาทาสนามอะ
เอาน้ำลงตีก่อนดิแล้วมึงเอารถไปจอดนู่น
บอกสีมาแต้มสนามบอกสีอยู่บ้าน น่าจะเอาไว้ทาบ้านอยู่อะ ระวังนะมันจะหนีไปทาบ้านเองนะ ดูว่าบอลด้าของกำลังตัวติดที่มาของเจ้าเคชันโบวัชระอรัตนะ ย้อนกลับที่ผู้สับประตูที่มาของเจ้าเคอ้าวแล้วจ่ายไม่ดีผู้สับประตู
เอาละครับเดวิดเจมส์ครับจ่ายมาตรงนี้ปฏิยุทธ์ใส่ขวาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับผู้รักษาประตูก็ผิดพลาดกันจังหวะนี้ก็จะเคลียร์ครับแต่บอลมันไม่ขึ้นแล้วมาเข้าทางปฏิยุทธ์ครับ
โดนแล้วก็
เอาละครับออกนำไปครับ2-1ครับชิบหายแล้วนี่ครับลองน้ำสีแดงๆครับทั้งเคทั้งโบะครับนี่ครับช่างเคเอ็ก Dragonfly ครับ
โอ้เอาแล้วสกอร์นี่คือเวลาหลัง เป็นทีมาของแหลมซ่านนะกับตัวแหลมซ่านทีม A โอ้เอามันออกมานำไป2-1อะ โอ้ดูที่มาของช่างเคเอ็ก Dragonfly ขยับมาที่มาของช่างเคขยับยัดมาติดปฏิยุทธ์บอลหลุดออกข้างเป็นบอลทุ่มมาที่มาของ ช่างเคเอ็ก Dragonfly ฮะ
เอาครับไปทุ่มกันต่อครับ ไอ้หนู แฮ่ไอ้สัตว์บอลมันหายไปจากหลังหนามมันก็กิ้งเข้ามาได้ลูก เอาครับดูครับทุ่มมานี่ครับภูวงครับแล้วปฏิยุทธ์เสียหลักล้มลงไปแล้วผู้ตัดสินไม่ได้เป่าแล้วภูวงแหวกแล้วก็โอ้โห นี่ครับจังหวะนี้ครับลูกฟรีคิกครับรอสัญญาณครับฟรีคิกแดนบอลครับแดนลุกครับรอสัญญาณลูกผู้ตัดสินครับ จังหวะเมื่อสักครู่ครับเกือบไม่ฟาวครับถ้ามึงไม่ลุมสามนะครับฟาวไปเสียก่อนครับ แล้วดูลูกฟรีคิกจังหวะนี้ครับ รอสัญญาณลูกผู้ตัดสิน ถอดไอ้เม้งออกก่อน ถอดออกมาจากทีมเลยไอ้สัตว์ หมามีประโยชน์เฮียเลย
ใจเย็น
เอาครับแล้วดูฟรีคิกในสนามที่หนึ่งครับดูว่าโอกาสตีเสมอครับสัญญาณนกหวีดครับ แล้วยัดโอ้ยลูกนี้บล็อกกำแพงครับหลุดออกข้างยังได้เป็นลูกทุ่มต่อเนื่องมาได้ทีมงานครับช่างเคครับ
อยู่บอลทุ่มไปแล้วของเจ้าเคช่างโบเอก Dragonfly สกอร์กลับมาตามหลัง1-2ให้ช่วงคือเวลาหลังไปที่ทางของอดิศักดิ์กุศลแล้วขยับไปที่ทางของที่ฮะโอเอกบอลแก้วสุริยะลาภะวันชนะรัตนะขยับมาใหม่ไปที่ทางของผู้วงแสงชัง ดูหน้าของผู้วงก็ย้อนกลับมา ออกเอกบอล ค่อยๆขยับแล้วก็บิดโดนทางของเจ้าเอตามปีมายัดกลับมาที่ทางของอดิศักดิ์กุศลนะ
ดูครับอดิศักดิ์ครับริมเส้นฝั่งขวาเข้าใกล้ขยื่นมาเลยครับเซนเตอร์แบ็กครับบัญชนะเบิ้ลมาจังหวะนี้แล้วก็ให้ครับเป็นเจ้าไอครับเคลียร์บอลไอ้หนูบอลส่งเลยลูก โอเค
มันถึงแล้ว
ไอเจนถึงพอดี
โอ้ย
เดี๋ยวดูลูกทุ่มจากเส้นข้างครับเอกมลครับบัญชนะ เดี๋ยวไปต่อกันเลยมีครับช่างเคครับ นี่ครับจังหวะจบพื้นที่สุดท้ายก็ต้องละเอียดกว่านี้ครับทางด้านช่างเคช่างโบ๊ะครับช่างเคดักกันไฟให้จะเป็นเกมทางขวาครับเจ้าพี ดูครับตีมายังไงครับณัฐพลพันศิริแล้วยัดก็โอ้โหนี่ก็หลุดออกหลังครับ อยากได้ลงคิกครับ ไอ้หนูบอล โอเคไม่เป็นไรแต่ต่อไป มาได้ครับณัฐพลครับเอกพล
บอล
ไหลทางซ้ายครับอดิศักดิ์คุณสอนครับดูก็จะเจาะได้หรือเปล่าครับอดิศักดิ์ยกหนีมาแล้วก็ต้องกลับมาตั้งกันใหม่ครับเอกมล ยัดก็ไม่ดีครับจ่ายบอลแล้วปฏิยุทธ์แทงไปไอ้ อู้น้องเดวิดเจนครับเซฟไว้ได้ครับ
บอลหลุดออก ข้างมาเป็นทุ่มปัจจุบันของกำนันตัวแหลมซ่าทีเบีย สกอร์นำอยู่2-1และได้โต้ได้เทียบตลอดฮะที่มาของกำนันตัว
มาดูลูกทุ่มของกำนันตัวครับ เอาครับทุ่มฝากมา แล้วซ้ายหลุดออกไปไหนไม่รู้ครับ เอาครับจะเป็นลูกทุ่มจากเส้นข้างของนะครับช่างเคครับ ก็ยังคงตามหลังอยู่ครับ1-2ครับณัฐพล ไปกันใหม่ครับไปกันต่อครับวัญชนะรัตนะครับ ไปลำเลียงบอลขึ้นมาครับขยับมาในแดนของแดนนี้ครับกำนันตัว พี่ยัดมาก็ยังหลุดออกข้างครับลูกทุ่มครับของช่างเคครับ
ดูท่าของเจ้าพีทุ่มย้อนกลับไปที่นะของวันชนะรัตนะฮะ ขยับมาใหม่มาที่นะของเจ้าพีบิดย้อนกลับไปที่นะของวันชนะรัตนะในช่วงเวลาหลังนะเวลาลดน้อยถอยลงไปที่มาของช่างเคงจากฝ่ายวันชนะแล้วเสียบอลให้กับ ทางด้านของกำนันตัวเสียงสัญญาณต้องวิ่งสนาม2ก็อย่าไปหยุดนะ ดูปาที่นะของโอ๊ตแล้วเสียบอลกันนะของอดิศักดิ์กุศรขยับกลับมาฮะณัฐพลพัสริตัดหน้าปีแลบและย้อนหลังติดทางด้านของเจ้าไอฮะ
ครับดูเขาจะไอตัดบอลไม่ดีมาที่โอ๊ตยังไงซ้ายแล้วพับโพ แล้วก็ตรงนี้ติดครับบัญชนะโยกก็ยาวมานี่ครับภูวงแสงช่างขยโยกโยกก็ตีมาตรงนี้ก็ปฏิยุทธ์เคลียร์บอลยังไม่ไปจะไอเคลียร์แล้วก็อีกหนึ่งจังหวะมาก็จะเต้นณัฐพลเพชรีก็ตีมาทางขวาครับนี่ครับวันชนะแล้วอู้ช้าครับจังหวะนี้ก็ยังติดบล็อกครับ แล้วยังได้ไปลูกทุ่มจากเส้นข้างครับ มาที่ครับทางขวาครับเอกมลยัดมาอดิศักดิ์แล้วแหวกมาแล้วตรงนี้โดนตัดครับโอ๊ตแล้วดูครับณัฐพลมาที่ครับเดวิดเจน ออกมานี่ครับริมเส้นฝั่งขวาครับวันชนะครับเดินเกมบุกกันอย่างต่อเนื่องครับพัสกรนี่ครับตามหลังอยู่ครับ ดูครับขยับอูแล้วจ่ายไม่ดีครับบอลจังหวะนี้มาที่ตัวเองก็ยังไปตัดบอลคืนไม่ได้ครับวันชนะ ไหลเข้ามาอดิศักดิ์แหวกแล้วณัฐพลเบิ้ลแล้วเราดูตนาโอ้โห ยังได้เป็นลูก corner kick ครับ
โอ้ดูว่าบอยคอนเกตนะของเชอร์เคนแล้วกดบอลเล่นเร็วมาแล้วของณัฐพลพัสริแล้วก็ลองยัดจังหวะนี้ก็ หลุดออกไปฮะ
ก็ยังเป็นอู้นั่นก็เป็นลูกตั้งเล่นของนี่ครับกำนันตัวครับ ออกบอลมาทางริมเส้นฝั่งซ้ายครับบอลหมายเลข13ดูขยับขนาดเส้นมาที่กระโอ๊ตครับดึงเข้าขวาแล้วเป็นพีดีเลยเกมมาเอเบิลมาโอ๊ตจากในไหลมาเอแล้วขวาขะแยงมาเอเบิลแล้วก็หลุดออกหลังไปครับ ฟุตบอลกลางครับ โอเคครับไปแล้ว
ลูกจอรีสิบตัวที่ว่าของเชอร์เคช่างโบเอ็กซ์ดักไฟอ่ะ
แล้วคู่ที่สองคู่ที่สามมันทั้งสองสนามนี่เตรียมพร้อมไปเลยนะ
ครับ
ในสนามที่หนึ่งก็เป็นน้องไบค์กันนะนี่ก็สอบมีเงินเองบางแจ๊ก
สนาม2จากสุเทพบายทะลุกันทางของคาร์เทคเอ็กวันโมบาย
ครับและจ่าสุเทพนะไอสัตว์คัตมาโกทำกูงงไอเยี่ยมเอามาเลย 3,500 อีเมื่อวานกูนั่งงงอยู่เหี้ยทีม15ทีมตังหายไปไหน1,000หน้ามืด ครับดูกันต่อครับไปกันใหม่ครับกับไปเดินที่เหลือครับจะทันหรือเปล่าครับว่าลูกเร็วก็ ไม่ดีครับ บอลนี่ครับหลุดออกข้างครับลูกทุ่มของกำนันตัวเอกแหลมสร้าง แล้วยกขยับมาทางขวาครับดูบอล ยังไม่ออกนะครับมาที่กระเต้นกันณัฐพลพันศิริแล้วยัดมาก็ยังติดไอ วัฒนะครับดูครับช่วงท้ายๆเกมครับดูจะเจาะได้หรือเปล่าลูกตีเสมอครับต้องมาครับอดิศักดิ์ม้วนซ้ายขวาแล้วมันแน่นไปหมดครับ อย่ามาเดินกันต่อครับเอกมลแก้วสุริยะอารามฮะ
ดูขยับมาที่ทางของท่านพลเป็นสิริค่อยๆเคาะมาที่ทางของเจเตอร์ธีรพัฒน์แล้วแถว2วีแลบยัดกระบะวัฒนะจับบอลลั่นติดทางของเจเอนั่นคือบิดกระบะดูปฏิยุทธ์ยกไปที่ทางของเจโอ๊ตแล้วดูเดวิดเจมาออกมาตัดบอลหลุดออกข้างไปฮะ
โอ้ก็ยังเป็นลูกทุ่มของเนี่ยกำนันตัวเอ็กแหลมซ่านครับ โอ้นี่ครับ ดู12 นาทีเนี่ยเวลาน่าจะเหลือไม่เท่าเก่าแล้วครับ ดูกำนันตัวก็จะรักษาสกอร์นี้ได้หรือเปล่าครับ แล้วทุ่มมาแล้วขึ้นกับไม่โดนใครครับหลุดออกข้างเป็นลูกทุ่มของครับช่างเคครับ
เดี๋ยวดูว่าบอลทุ่มอะ บอลทุ่มบอลทางของเจเคเอ็กซ์ดังไฟขยับมาที่เติ้ลธีรพัฒน์ตามหลังอยู่ฮะ1-2แล้วก็แหวกมา ฟาวฮะลูกนี้ฮะ
จังหวะนี้พุทธศิลป์ย้อนหลังให้เป็นจังหวะแรกนะครับ เอาครับดูครับลูกฟรีคิกครับ เอาก็รอสัญญาณนกหวีดครับฟรีคิกแดนบนครับ
แต้มผู้สิทธิ์ ชนะ ลูกบอล
เอาครับรอสัญญาณนกหวีดผู้ตัดสินครับโอกาสน่าจะเป็นช่วงท้ายเกมครับลูกฟรีคิกจังหวะนี้ครับ ดูจะตีเสมอได้หรือเปล่าครับวันชนะอยู่ที่บอลครับ
เดี๋ยวไปดูว่าฟรีคิกทางด้านของช่างเคเอ็ก Dragonfly ดูช่วงท้ายเกมฟรีคิกวันนี้ได้ลุ้นเลยยืนอยู่6 หน แล้ววันชนะจะสูตรหรือบิดกลับมายัด โอ้
ยังเคลียร์ทิ้งไว้ได้ครับบอลของทางช่างเคครับ เอกมลครับแก้วสุริยะอารามยกมาซ้ายวัฒนะขึ้นแล้วก็
เรียบ
ละลอยครับโอ้โหนี่ครับมาแล้วครับลูกตีเสมอครับ มาแล้วครับหลังจากที่นั่งตะคริวแดกตูดกันอยู่นะก็ได้กินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
2-2อ่ะ
นั่งลุ้นเลยตะคริวจะแดกตูดจะได้ฉันได้ ตามหลังอยู่เลยอึ๊บอึ๊บอึ๊บอยู่ มันจะกินจำเสียงไม่ได้เพราะมันจะไม่เข้าไง อีกครั้งนี้ยิงเข้าได้ออกมาหน่อยแล้วลงแล้วสบายใจครับนี่ยังเสมออยู่นะ ยังได้ไปแล้วก็ยังไม่เต็มหลอดครับเอาไป 30% ก่อนสำหรับเสียงกรี๊ดครับก็จะมากันต่อครับบอลตรงนี้ก็นครต่อครับกันตัวลักษณะครับเคลียร์มาลึกไปถึงครับเดวิดเจมส์ครับในขณะที่ครับในสนามเพลินๆครับนอกสนามครับรถจิ๊บวิ่งไม่พักเลยทีเดียว
เอาสนามนี้มันจบก่อนเหรอ
โอ้โหดูว่าบอลทางของชาเค้กดาวไฟตามตีเสมอเป็น2-2ในช่วงเวลาหลังนะขยับมาเติ้ลธีรพัฒน์ยัดติดทางของเจ้าไอลึกไปถึงหน้าของเอกบล บอลทางของเอกบลแล้วก็ยกมาแล้วภูวงมงย้อนออกเลยฮะ
มันเหลี่ยมหนาไปนิดนึงแล้วก็หมดเวลาทำการแข่งขันครับเสมอกันไปกับ2-2คู่แรกใน